รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
True Move S ที่ หนึ่ง สี่ จี สาม จี Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
มายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอน แจ้งง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะกับดิฉันค่ะจอยนุชพัฒน์วงศ์สุวรรณค่ะและวันนี้นะคะจอยก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับอาชีพเอเรียกว่าเป็นอาชีพได้หรือเปล่านะคะ อืมแต่ก็อาจจะเป็นได้ค่ะถือว่าเป็นอาชีพที่เกิดใหม่ค่ะเพราะว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแต่ก็เป็นที่รู้จักของใครอีกหลายๆคนงงไหมคะ อาชีพนี้คืออาชีพเน็ตไอดอลค่ะอ่าคุณผู้ชมคะรู้จักไหมคะว่ามันคืออะไรอยากรู้แล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
True Move S ที่ หนึ่ง สี่ จี สาม จี Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
มายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอน แจ้งง่ายในแอปเดียว
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจอยก็มานั่งอยู่กับเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลที่เรียกว่าโอ้ชื่อดังมากๆนะคะนั่นก็คือแมงเมี่ยงค่ะแมลงเมี่ยงถูกเปล่า
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เป็นชื่ออะไรกันแน่
เรียกอะไรก็ได้เพราะว่าใครๆก็เรียกบางทีก็เมี่ยงเฉยๆบางคนก็เรียกแมลงเมี่ยงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
บางคนก็แมงเมี่ยง
ใช่
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามฤดูกาลหรือปี
อ๋อ <laughs> เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเป็นเน็ตไอดอลที่เขาเรียกกันนะเนาะเพราะว่าเด็กๆก็จะชอบว่าเอ้ยเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลมันมันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ เน็ตไอดอลเออ ตอนสมัยที่เราเป็นเด็กๆอยู่ตามบ้านนอกเราก็เล่นอินเทอร์เน็ตที่ร้านคอมเราก็จะเห็นเฮ้ยเน็ตไอดอลคือจะแบบใสๆน่ารักเป็นจากที่เป็นเด็กใสๆแล้วก็มาเป็นดาราเออเราก็เข้าใจว่าแบบนั้นนะคือเน็ตไอดอลแล้วที่สำคัญคือ แบบเขาเรียนเก่งเนาะเขานู่นนี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยตามเว็บเด็กดีตามเว็บอะไรอย่างเงี้ยเอ่อต่างๆทั่วๆไป
อืม ตางๆ ที่แบบเหมือนเข้าไปแล้วแบบว่าเอ้ยเนี่ยเราคือแบบเอ้ยเราจะเรียนแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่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 ก็คือเหมือนเอาเป็นตัวอย่าง
อ่า
แล้วพอมาเป็นรุ่นเมี่ยงเนี่ยเมี่ยงก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเมี่ยงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเมี่ยงไม่ได้อยู่ในเว็บชื่อดังนั้นๆแล้ว
คือไม่ได้เออ
เออ
แต่อยู่ๆทำไมถึงแบบเออ
อยู่ในในแอปแอปหนึ่งที่มาแล้วปรากฏว่าเป็นที่น่าสนใจแรกๆก็จะมีแบบว่ามีแอป Socialcam เริ่มมีการเล่น Facebook Instagram เริ่มมีแบบว่า
อืม
สามารถแชร์ข่าวสารจากเพจนู้นเพจนี้มาที่
มาที่ Facebook ของตัวเอง
Facebook ได้คราวนี้ก็เลยเป็นว่าทุกคนให้ความสนใจเพราะว่ามีคนติดตามเราเยอะหลังจากนั้นเราก็กลายเป็นเน็ตไอดอลโดยที่ไม่รู้ตัว
อ่า อ่า
เขาก็เรียกเราว่าเน็ตไอดอลช่วงสมัยแรกๆเพราะว่ามาจากการเป็นอะไรนะคะเป็นเริ่มแรกก่อนหน้านี้เราเป็นพริตตี้เออเป็นพริตตี้เห็นหน้าอย่างนี้เป็นพริตตี้นะคะเออ
อ่า ค่ะ สวย
เห็นหน้าอย่างนี้เป็นพริตตี้นะคะคือแบบตัวเตี้ยๆเป็นเอ็ม
เออ
ซี เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยด้วยความที่เราทำหลายๆอย่างทำอาชีพค้าขายเอาขายของด้วยยืนด้วยโฟนด้วย
เออ คือเป็นพริตตี้ด้วยทำทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้วก็
ว่าพักเบรกก็ขายของด้วยขายเครื่องสำอางสำอางขนตรงขนตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ขายหมดทุกอย่างรับเขามาขายบ้างอะไรบ้างจนคนก็เลยมองว่าเฮ้ยพี่ขยันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับจะเอาเราเป็นเยี่ยงอย่าง
เออ ถ่ายรูปเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เราก็ถ่ายรูปเราลง Facebook อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วเวลาตอนแรกนะเหมือนเมี่ยงชั่วข้ามคืนแต่ก็เป็นพริตตี้ทำงานตามเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยปกติธรรมดาทั่วไปแล้วก็แบบเหมือนเราก็ถ่ายวิดีโอตัวเองเพราะเป็นคนชอบพูดเป็นคนพูดตลอดเวลาพูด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 แล้วก็ถ่ายคลิปลงแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีอ่ะเราก็ไปทำงานปกติแล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็อุ้ยดีใจมากเลย
อ่า อืม เอ้ยแต่พริตตี้ก็มีคนมาขอถ่ายรูปเป็นปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
เมื่อก่อนมันจะไม่ขนาดนี้ค่ะมันจะไม่ขนาดนี้ก็คือเขาก็มาถ่ายเออก็จะมีน้องๆที่ชอบว่าพี่สวยจังพี่เก่งจังอะไรเงี้ยแต่นี่อยู่ดีคุณจอย
อ่า อ่า คือไม่มีไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่ๆก็เดินมาถ่าย
แห่กันมา
แห่กันมาเลย
แห่กันมาจากที่เราเคยแบบเดินไปตรงนู้นตากล้องส่วนใหญ่จะเป็นตากล้องที่ถ่ายรูปเราไปถ่ายตามแบบมอเตอร์โชว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่อยู่ดีๆปุ๊บเราก็ไปทำงานก็อยู่มอเตอร์โชว์นั่นแหละนั่งอยู่ข้างหน้าก็ ลุมลุมอย่างเงี้ย
อืม
ลุม
ลุมถ่ายเรา
ลุมเป็นร้อยคน
หืม
งงมะก็เลย
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเราก็เลยอยู่ดีกลายเป็นคำว่าเน็ตไอดอลโดยที่เราโดนสถาปนาโดยคนอื่นๆไม่รู้ตัวแต่เป็นเน็ตไอดอลมันก็ต้องมีคนที่ชอบแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบเขาก็แบบเฮ้ยคอมเมนต์ด่านู่นนี่เราก็อ่านเราก็เลยแบบ
ไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่ชอบ เออ
ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราคิดไปคิดมาเป็นคนมีหัวคิดที่แบบ
คิดบวก
บวกแล้วแปลกก็เลยคิดว่าโอเคถ้าในเมื่อเขามองว่าเราเป็นไอดอลก็เมื่อก่อนพยายามปฏิเสธมากแต่ไปไปมามาโอเคอย่างนั้นเรา soft ตัวเราเองด้วยการเป็นไอดอลจริงๆก็ได้ก็คือเหมือนเป็นไอดอลของพวกที่ ไม่ได้เป็นเด็กใสๆเหมือนสมัยก่อนเป็นไอดอลเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับอาชีพที่รุนแรงอย่างเช่น คุณมองพริตตี้ในด้านผิดๆพยายามอธิบายให้หมด
อันมีมีคนดีนะ
อ่ามีคนดีนะโคโยตี้ ไม่ได้เป็นนะคะแต่เรารู้สึกว่าคนที่แต่งตัวโป๊มีเหตุผลเขาทำงานของเขาหรือเปล่าคุณอย่าไปมองคนภายนอกคุณดูเบื้องหลังพยายามสื่อออกไปในสิ่งที่มันไม่ได้เลวร้ายนะนู่นนี่เหมือนเรากลายเป็นกระบอกเสียงให้เขาหลังจากนั้นก็
อ่า
เราเหมือนเราเป็นไอดอลของคนพวกเนี้ยเรามีความว่าเราต้องเราต้องเป็นเราต้องแบบ
จะเป็นไอดอลที่ด
เออเราเป็นไอดอลที่ดีเราไม่อยากโดนด่าแล้วเราก็เหมือนกับว่าโอเคค่ะถ้าน้องอยากเป็นแบบพี่นะคะน้องอยากแบบแต่งตัวเปรี้ยวอยากพูดจาแรงๆได้ไม่ต้องพูดแรงอ่ะคือเสียงดังน้องอยากเที่ยวแบบพี่นะคะน้องทำได้หรือยังคือน้องเรียนจบไหม
ีที่เป็นตัวอย่าง อืม
น้องตั้งใจเรียนไหมรู้ไหมตอนเรียนพี่เรียนเก่งนะพี่เรียนศิลป์สายสายวิทย์นะรู้เปล่าตอนเรียนพี่เรียนโรงแรมนี่พี่ก็ไม่แพ้นะคะรายงานพี่ได้นะพี่จบตามวันและเวลาเป๊ะๆนะคะ
อืม
น้องทำได้ไหมเอ
ไม่เคยได้โดดไม่ได้อะไรไม่ได้เกเร
อไม่ รู้ไหมพี่ไปเที่ยวเนี่ยที่พี่ไปปาร์ตี้ตามผับตามบาร์น้องรู้ไหมคะว่าพี่เนี่ยทำงานหาเงินมากแล้วพี่เอาเงินจากการที่พี่เนี่ยเลี้ยงดูพ่อแม่รับผิดชอบทุกอย่างเสร็จแล้วเอาเงินส่วนที่เหลือตรงนั้นน่ะมาเที่ยวถ้าน้องอยากเป็นแบบพี่น้องต้องทำให้ได้ทุกอย่าง
มาเที่ยว สุดท้ายก็คือเขาก็ยอมที่จะกลับมาก็ถือว่า
ยอมใช่
เราเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลที่ดี
อ่า
ได้ได้ไหม
ดีได้พยายามจะเป็นเน็ตไอดอลที่ดีได้ในแบบของเรา
พยายาม อ่าตอนนี้ทุกอย่างก็กลายเป็นว่าคุณเมี่ยงก็พูด
ในมุมของเรา
soft ลงแต่งตัวโป๊น้อยลง
soft ลง น้อยลงนี่น้อยลงแล้วนะคะเอาดีๆเออเออเออมีลูกมีลูกมีลูกเออ
น้อยลงมีมีลูกด้วยมีลูกด้วยแล้ว พอมีลูกแล้วกลายเป็นคุณแม่แล้วจริงๆ
เป็นระยะเวลาไปเป็นเรื่องของระยะเวลาตามไปเรื่อยๆว่าพอเวลาเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะโตขึ้นก็จะคิดได้บางทีเรามองย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วแบบเฮ้ย
เออ
เออเนาะมันก็เป็นไปตามวัยเหมือนเรามองเห็นเด็กๆสมัยเนี้ยเมื่อก่อนเวลาใครมาแรงๆแบบ
เราต้องแรงกับ
ด่าเราอู้หืมใส่สิแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอมองกลับไปเออเขาก็คงเป็นเป็นตามวัยเขาเดี๋ยวเขาโตปุ๊บก็จะคิดได้โตขึ้นอีกนิดจะคิดได้อะไรเงี้ย
เออ เออ ความคิดก็เลยเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ากลายเป็นคุณแม่ไปแล้ว
เป็นคุณแม่
พอคุณแม่มันก็จะมีความรู้สึกว่าเออเราก็อยากเป็นแบบอย่างให้ดีกับลูก
ใช่
แล้วก็เลยอยากเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการเป็นเน็ตไอดอลค่ะคำคำนี้นะคะคุณผู้ชมมันมีทั้งแง่บวกมีทั้งแง่ลบมีหลากหลายจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวมาในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกับเมี่ยงดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีคนไม่ชอบชอบมีคนด่าแรงๆมีคนเจอหน้าแล้วแบบอุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้เออ
ใช่ อืม ใช่ อืม อ่า
เขาจะมีวิธียังไงที่จะรักษาตัวเองให้เป็นแบบว่าเน็ตไอดอลที่ดี
อ่า
ได้ช่วงหน้ามาพบกันค่ะ
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
True Move S ที่ หนึ่ง สี่จี สามจี Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
ไมโม่ธนาคารออมสินเช็คจ่ายโอนแจ้งง่ายในแอปเดียว
คุณผู้ชมคะอย่างที่ใครหลายๆคนนะคะก็อยากจะเป็นเน็ตไอดอลนะคะหรือเด็กๆมักจะมีความฝันว่าเอ้ยหนูอยากเป็นจังเลยอะทำยังไง
อืม ทำยังไงมีวิธีไหมสมัยนี้นะคะคำว่าเน็ตไอดอลเนี่ยมันมีเกลื่อนมากเป็นพันคนเป็นร้อยคนทุกอย่างเกิดใหม่ทุกวันแล้วแล้วสื่อทางโซเชียลก็เรียกว่าเน็ตไอดอลบางคนทำไม่ดีปุ๊บดังมานิดนึงยอด Follow เยอะเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยเมี่ยงัก็เลย
กลายเป็นเน็ตไอดอล เออม นเปลี่ยนไปใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะกลัวกับคำนี้มากว่าแบบเฮ้ยอย่ามองเราเหมือนเราเป็นหลายๆอย่างในคนเดียวดีกว่าก็เลยยอมให้คิดว่าเออเป็นไอดอลของทุกคนนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเน็ตไอดอลในแบบที่คุณเคยคิดก็คือเมี่ยงทำทุกอย่างเป็นเป็นเป็นแม่ด้วยก็คือเป็นแม่ด้วยเลี้ยงลูกด้วยทำงานด้วยทำธุรกิจด้วยทำเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างเผยแพร่ออกมาแล้วก็สื่อแบบเหมือนยังไงอะ
อ่า อืม อืม ใช้วิธีการสื่อโดยการเป็นคำพูดอะไรอย่างนี้
ใช่เป็นออกมาทางโลกโซเชียลเขาก็เลยเรียกเราว่าเน็ตไอดอลได้โอเคยอมตรงนี้ก็ได้แต่ว่าก็ก็ใช้ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เออ
ใช่ อ่า อ่า เออ ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าเออดูอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเด็กบางคนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะดูอยู่แล้วเด็กบางคนก็พูดว่าเน็ตไอดอลหนูอยากเป็นจังเลยเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบคำสั้นๆว่าการถ้าอยากหนูอยากเป็นเน็ตไอดอลหนูต้องทำยังไง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า หนูอยากเป็นเพื่ออะไร หนูอยากดัง เพราะมีคนรู้จักหนูเยอะขึ้น
อืม
ยอด follow เพิ่มขึ้น หรือว่าหนูอยากเป็นเน็ตไอดอลเพราะหนูอยากเป็นคนที่เป็นไอดอลของหลายๆคนต้องดู ถ้าหนูอยากเป็นไอดอลสมัยเนี้ยมีคนออกมาทำเยอะมาก หนูอยากเป็นเน็ตไอดอลค่ะ หนูอยากดังหนู ค่ะ
ว้าย <laughs> เออ
มีจริงๆพี่จอยมีหนู เต้นเลยค่ะ หนูจะได้เป็นเน็ตไอดอลแล้วดังชั่วข้ามคืนถูกแชร์
โดนด่ามากสิ
อ่ะบางคนก็มีโพสต์ฉันไม่สนใจฉันนู่นฉันนี่ซึ่งมันไม่ดีนะลูกดูดิมันไม่มันไม่ดีนะคะการเป็นไอดอลของใครหลายๆคนต้องเป็นไอดอลในทางที่ดี
เหรอ เออ อืม
ใช่ต้องเป็นในทางที่ดีก็คือเราเราทำอะไรให้เป็นเน็ตไอดอลได้หรออย่างเช่น หนูหนูเป็นคนที่อยู่ดีๆหนูเรียนเก่งเลย
อืม
มีการแชร์ข่าวเพราะสมัยนี้ข่าวมันไวมากหนูไปชนะนู่นนี่อันเนี้ยหนูก็จะกลายเป็นคนดังสื่อก็จะเรียกหนูว่าเน็ตไอดอลละเพราะขนาดเล็กๆน้อยๆเขายังเรียกเลยมันทำได้หลายอย่างหลายวิธีถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยหาความเป็นตัวเองให้เจอหาความเก่งจุดเด่นของตัวเองให้เจอบางคนก็หาจุดขายตัวเองได้แบบหนูไม่ได้เรียนอะแต่หนูแบบร้องเพลงในโอ่ง
อ่า
ก็มีดังขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม อืมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางใครทางมันไม่จำเป็นว่าเออพอเห็นพี่เมี่ยงอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ อ่า
พี่เมี่ยงเนี่ยนะคะการเป็นเน็ตไอดอลของพี่บิพี่เมี่ยงเนี่ย
อ่า
มันก็ต้องมีคนทั้งรักคนทั้งเกลียดคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีขนาดเราเราลง
อืม
Facebook ไม่ไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังรู้สึกอุ้ยแย่อะ
อ่าอ่าอ่า เออ
เออแล้วเนี่ยโดนแบบหูคอมเมนต์เยอะอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
โดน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  หมื่นคอมเมนต์นี่ก็ด่าไปประมาณห้าพันแล้วนะ
เออแล้วคะว้
ห้าพันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
เออทำแบบคนอื่นไหมแบบว่าไม่อ่านเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นเป็นด้วยพักหนึ่งแต่บางทีเราอ่านเนี่ย
เป็นอ่ะ
เราก็ต้องเปิดใจนิดนึงเราใช้สติคือหลังๆเนี่ยด้วยความที่เห็นหน้าอย่างนี้เข้าวัดทำบุญสวดมนต์นะคะนั่งสมาธินะคะก็เหมือนใช้สตินิดนึงว่าบางทีอะไรที่เขาติเขาอาจจะติด้วยสติแล้วหวังดีกับเราจริงๆก็ได้อย่างเช่นว่าพี่เมี่ยงคะคือแบบบางทีอุ้มลูกก็ไม่ควรแต่งตัวโป๊ขนาดนี้อ่ะไปวัดเนี่ยทำไมเสื้อถึงใส่แขนกุด
อืม อ๋อค่ะ อืม อืม
ถ้าเมื่อก่อนโกรธเดี๋ยวนี้ก็ลองเอ้ยเปิดใจรับฟังว่าก็ไม่สมควรอะถึงแม้เราจะถ่ายรูปหน้าวัดแต่ว่ารูปที่เราสื่อออกไปคน
อ่า คนก็ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย
บางคน ใช่แล้วเราเป็นเป็นแม่คนแล้วมีมีลูกแล้วแล้วก็เขาก็คงหวังดีจริงๆก็พยายามเปิดใจรับฟังแต่คนที่แบบว่าเฮ้ยคือเกลียดอะไม่ชอบด่าด่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเราทำทุกอย่างแล้วไม่ชอบก็คือไม่ชอบทำดีแล้วก็ไม่ชอบ
เขามาด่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 าเลยเงี้ย เออ ทำไงอ่ะ
ก็คนไม่ชอบเราหายใจก็ผิดอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะไม่สนใจเขา ก็คือบางคนหนักๆเข้าเราก็ไม่เข้าใจเราก็ถามไปเลยตรงๆว่า
เออ
เออเมี่ยงไม่ดีตรงไหนเมี่ยงจะปรับนะคะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่ชอบอยู่ก็บล็อกไปโอเคอยู่ก็ปล่อยไปไม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
น้องเป็นไรเอออ่า ก็ปล่อยไป มีคติอะไรที่จะแบบว่าคอยที่จะสอนใจตัวเองหรือว่าคอยที่จะบอกตัวเองให้ตัวเองมีกำลังใจเพราะว่าทั้งเป็นคุณแม่ด้วยทำงานด้วยแล้วก็คือก็พี่ว่าเหนื่อยอ่ะ
อืม เหนื่อย
พอทำอะไรผิดนิดเดียวเอาแล้วคนก็เข้ามาด่าเออ
โดนด่านู่นนี่เพราะต้องใจแข็งค่ะอย่างเดียวเลยคือจะยืนอยู่ตรงนี้นะจุดจุดนี้กับชาวเน็ตเรียกว่าชาวเน็ตที่ชาวเน็ตเนี่ยคือมีมีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นของตัวเองที่
เออเน็ต <laughs> ที่เปิดกว้างเออ
เยอะมากแล้วบางคนไม่แสดงตัวตนเขาเรียกว่าอวตาร
เออ เออ
มาเปลี่ยนมาแล้วก็ด่าด่านู่นนี่คือจะบอกว่าถ้าจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องใจแข็งใจแข็งแล้วก็นิ่งมากแล้วที่สำคัญคือเราทำในเรื่องของเราให้เป็นไปตาม ไปตามสิ่งที่มันถูกที่มันควร เพราะฉะนั้นใครก็จะด่าเราไม่ได้
อืม สุดท้ายเลยคือใจแข็ง
ใจแข็ง
คือแล้วกำลังใจนะคะ
กำลังใจอะ
ตอนนี้ มีกำลังใจมีทั้ง
อา
น้องเออ่น้องมินา
ถ้าเกิดว่าคนที่เคยดูเมี่ยงไปตั้งแต่สมัยย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเองเมี่ยงมีครอบครัวที่อบอุ่นมากมีคุณพ่อคุณพ่อป่วยเมี่ยงก็ดูแลคุณพ่อจนคุณพ่อโอเคเมี่ยงมีพี่สาวที่น่ารักมีแม่ที่แบบแสนเก๋เป็นข้าราชการหมดแต่เปรี้ยวทั้งบ้าน
อืม อืม เออ
เออเป็นสายบันเทิงทั้งบ้านแล้วก็มีมีลูกพอเมี่ยงแต่งงานปุ๊บเมี่ยงก็เพิ่มเพิ่มจำนวนคนดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวได้ลูกมาหนึ่งคนแถมสามีสามีแถมญาติพี่น้องรอบตัวกลายมาเป็น
ดีดีดี เออ
เป็นครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยคือโชคดีของเมี่ยงคือเมี่ยงมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วที่สำคัญคือเราโชคดีที่เราคิดได้ก่อนที่มันจะสายเมี่ยงจะคิดเสมอว่าคนเราเนี่ยโอกาสมีไม่เท่ากันแต่ว่าการตามทันมีได้เสมอ
นานอืม
เออจริงๆ
อ่ะ
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะการที่พี่เมี่ยงอย่างนี้พี่เมี่ยงด้วยเลยพี่เมี่ยงด้วยเลยกลายเป็น
อ่าพี่เมี่ยงเลยพี่เมี่ยงอ่ะทุกคนจะเรียกพี่เมี่ยงไปเดินตามตลาดเจอป้าก็พี่เมี่ยงพี่เมี่ยงเออเป็นชื่อชื่อ
พี่เมี่ยงพี่เมี่ยงเออ ค่ะเรียกว่าชีวิตก็มีทั้งสวิงนู่นนี่นั่นนะอ่ะอยากให้กำลังใจกับคนที่คิดว่าตอนเนี้ย
อ่า
คนบางคนเนี่ยตกงานอยู่
ตกงานอยู่
โอ้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แบบโอ้อยากจะบางคนก็คิดสั้น
คิดสั้น
เออบางคนก็แบบว่าทำยังไงดีคือชีวิตไม่มีกำลังใจไม่รู้จะแบบเออทำยังไง
ไม่มีกำลังใจเพราะฉะนั้นคิดสั้นได้ค่ะ แต่ว่าคิดสั้นๆว่าโอเควันนี้ตกงาน ตื่นเช้ามาวันนี้คิดสั้นๆเลยนะ ถึงเที่ยงเนี่ยตื่นมาอาบน้ำเดินออกไปหาอะไรทำหรือยัง สั้นๆไปอีกว่าเฮ้ยฉันเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนู่นนี่ทำไมคนอื่นยังยังมีนู่นนี่ทำได้ตอนนี้โลกโซเชียลไปไกล ขายของเมี่ยงยอมเป็นแม่ค้านะขายได้คือแบบพี่คะไปนู่นนี่ลองไปติดต่อมาไปรับยางมัดผมก็ได้
ขายได้ใช่ไหม
มาขายแล้วลองขายดูหรือยังคิดสั้นๆนะคะ
อืม
รับมาไม่มีตังค์อ่ะหนูมีตังค์ติดตัวแค่ห้าร้อยยางมัดผมเท่าไหร่อ่ะสามสิบบาทซื้อสำเพ็งเอามาขายหนูขายสามสิบห้าหนูได้กำไรห้าบาทจะเงินมากเงินน้อยก็เงินก็เก็บได้ถ้าจะคิดสั้นนะคะแนะนำว่าให้สั้นแบบนี้ดีกว่า
อืม อ่านะคะถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมคะกับแมลงเมี่ยงนะคะจริงๆแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะชีวิตของผู้หญิงคนนี้
เออ ใช่ไหม ต้องคิดว่าเงินหาง่ายมากคนเราถ้าคิดว่าได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้พลังบวกเออ
เออ เออ เออต้องมีพลังบวกแบบนี้นะคะค่ะต้องขอขอบคุณแมลงเมี่ยงมากๆเลยนะคะที่มาให้แง่คิดดีๆมาเปิดเผยชีวิตนะแล้วก็มากระจ่างคำว่าเน็ตไอดอลให้พี่รู้จัก
เยอะๆค่ะ เออ อยากอยากไปอยากแบบเยอะกว่านี้หมดแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋อ
<laughs> หมดแล้ว
สั้นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาอีกเดี๋ยวจะบอกว่าทีมงานว่าอยากจะดูชีวิตของคนคนนี้อ่า
<laughs> โอเค อ่า
แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณแมลงเมี่ยงมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทางททบห้าแห่งนี้นะคะเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะยังไงก็ฝากแมลงเมี่ยงไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ <laughs>
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จากกิจกรรมเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทีมผู้ชนะเลิศ รางวัล สามารถ Innovation Award ทั้ง สาม ทีมร่วมเดินทางไปเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยี และหาโอกาสเชื่อมโยงกับโลกธุรกิจที่ประเทศไต้หวัน
ผลงานที่คว้ารางวัลชนะเลิศ ได้แก่ อุปกรณ์ช่วยผู้พิการทางสายตา หรือ วิชเนีย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ผลงานของไทโม่ รองชนะเลิศอันดับสองผลงานเก็ตเกษตร
ทีมผู้ชนะเลิศทั้ง สาม ทีมได้ร่วมเดินทางเรียนรู้วัฒนธรรม เทคโนโลยี และได้ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีโอกาสได้เชื่อมโยงกับโลกธุรกิจที่ประเทศไต้หวัน โดยเราได้พาน้องๆทั้ง สาม ทีมเข้าเยี่ยมชมบริษัท Investec Corporation ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีชั้นนำ รวมถึงการเดินทางไปเยี่ยมชม หน่วยงานภาครัฐ ได้แก่สถาบันเทคโนโลยีวิจัยอุตสาหกรรม ไอ ที อาร์ ไอ และ เอ็น ซี ที ยู มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของไต้หวัน เพื่อให้น้องๆได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และได้เรียนรู้เทคโนโลยีมากมาย โดยน้องๆทั้ง สาม ทีมได้เข้าร่วมนำเสนอผลงานของตัวเอง ในงานประกวดนวัตกรรม ร่วมกับทีมไต้หวัน สิบหก ทีมที่จัดโดย InnoSquare หน่วยงานของ New Taipei City ซึ่งมีผู้สนใจที่เป็นนักศึกษาและนักลงทุนเข้าร่วมงานจำนวนมาก เพื่อให้น้องๆทั้ง สาม ทีม ได้สร้างประสบการณ์และเปิดโอกาสทางธุรกิจในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจในเส้นทางสู่การเป็นเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีตัวจริง สามารถส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดกับโครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี สองพันสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ต้องขอขอบคุณสินเชื่อประชาชนสุขใจจากธนาคารออมสิน